รุ่นนี้พี่เป็นชุดเดทนะคะ เป็นเดทลีนินผสมฝ้ายพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ พี่งานเป็นคอปกนะ แล้วก็ดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดงานป้ายอย่างดีค่ะ ลูกไม้ด้านหน้านะพี่เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากและมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวนะงานของสาวอวบแล้วพี่ดูชายลูกไม้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เล่นลายเชิงแบบนี้ไม่ได้ตัดชายตรงงานตัวแพงนะ ส่วนด้านหลังพี่ลีนินผสมฝ้ายตัวนี้บอกเลยเป็นงานตัวแพง ผ้าของเขานะคะ พี่ด้านหลังจะไม่ยืดและไม่มีซับในนะ เป็นผ้าลีนินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้เนื้อนี้เลยเนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะ พี่เป็นชุดเดทนะลินินผสมฝ้ายนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆเป็น free size มีไซส์เดียว รุ่นนี้จากปกติ 279 นะพี่ตัวนี้2สีสุดท้ายเหมือนกันค่ะ พี่จะให้พี่พิเศษนะ ตัวนี้ให้แค่ 249 เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนเดทแบบนี้ลูกไม้สวยๆแบบนี้ และเป็นลินินผสมฝ้ายนะ ให้พี่แค่ 249 เท่านั้นค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสง และอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีโอรสนะ ลูกไม้เนื้อสวยมาก และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่เป็นสีส้มชานะ มีส้มเดียวนะ ให้พี่พิเศษแค่ 249 เท่านั้นค่ะ ค่าส่งจะ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆลูกไม้เนื้อสวยมากๆลินินผสมฝ้ายงานตัวแพงเก็บได้เก็บเลยตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่ 249 เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่คุ้มมากๆ ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะ ตัวนี้นะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสค่ะ พี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ลายสวยมากๆตัวนี้ ให้พี่พิเศษแค่ 249 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะ รุ่นนี้พี่เป็นชุดเดทนะคะ เป็นเดทลีนินผสมฝ้ายพี่ดูเนื้อลูกไม้นะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ พี่งานเป็นคอปกนะ แล้วก็ดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดงานป้ายอย่างดีค่ะ ลูกไม้ด้านหน้านะพี่เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากและมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวนะงานของสาวอวบแล้วพี่ดูชายลูกไม้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เล่นลายเชิงแบบนี้ไม่ได้ตัดชายตรงงานตัวแพงนะ ส่วนด้านหลังพี่ลีนินผสมฝ้ายตัวนี้บอกเลยเป็นงานตัวแพง ผ้าของเขานะคะ พี่ด้านหลังจะไม่ยืดและไม่มีซับในนะ เป็นผ้าลีนินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆค่ะ ส่วนด้านหน้าก็ลูกไม้เนื้อนี้เลยเนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะ พี่เป็นชุดเดทนะลินินผสมฝ้ายนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆเป็น free size มีไซส์เดียว รุ่นนี้จากปกติ 279นะพี่ตัวนี้สองสีสุดท้ายเหมือนกันค่ะพี่จะให้พี่พิเศษนะตัวนี้ให้แค่249เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนเดทแบบนี้ลูกไม้สวยๆแบบนี้และเป็นลินินผสมฝ้ายนะให้พี่แค่249เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะตัวนี้จะเรียกสีโอรสนะลูกไม้เนื้อสวยมากและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่เป็นสีส้มชานะมีส้มเดียวนะให้พี่พิเศษแค่249เท่านั้นค่ะค่าส่งจะ29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะผ้าดีมากๆลูกไม้เนื้อสวยมากๆลินินผสมฝ้ายงานตัวแพงเก็บได้เก็บเลยตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่249เท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่คุ้มมากๆถ้ารับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะตัวนี้นะ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสค่ะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะลายสวยมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่249เท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะ